Happy Valentine's Day กันค่ะทุกคน เราก็จะมาแชร์วิธีการถักโครเชต์เป็นหัวใจดวงน้อยๆกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาตกแต่งเสื้อตัวเก่าของเราแบบนี้แบบนี้เลย นี่มันก็จะเป็นเข้ากับธีมวาเลนไทน์แล้ว <laughs> โอเค งั้นเราไปดูวิธีถักกันเลย ค่ะเราก็จะมาเริ่มถักหัวใจกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็จะเริ่มจากการขึ้นห่วงก่อนนะคะ โดยเอาเข็มเนี่ยไว้ข้างหลังไหมแล้วพันมาทางข้างหน้าอย่างนี้ม้วนตัวกลับมาอย่างนี้ แล้วก็ควักไหมกลับเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เพื่อขึ้นต้นห่วงก่อนนะคะ โซ่สามหนึ่งสองสามอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะควักไปที่โซ่แรกนะคะ แทงลงไปที่โซ่แรกแล้วควักขึ้นมาลอดกับรูเดิมจึ๊บนะคะ แล้วเราก็จะพลิกกลับด้าน ชึบเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่สองค่ะ เพื่อจะถักแถวต่อไป เราก็จะควักลงไปในแถวข้างล่างนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ หนึ่ง สอง นี่เสร็จแล้วเราก็ จะพลิกค่ะ พลิกกลับด้าน แล้วก็ขึ้นต้นโซ่สองเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ พอโซ่สองเสร็จแล้ว เราก็จะควักลงไปนะคะ อย่างนี้ นี่ควักลงไป สอง สาม อย่างนี้ชึบสังเกตว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงฐานข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแหลมๆนะคะจำนวนที่เราถักเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านเนาะ แล้วก็ถักไปหนึ่งสองก็ควักไปหนึ่งสอง สาม สี่ นี่ แล้วก็กลับด้าน ชึบขึ้นต้นโซ่สองเสร็จแล้วก็ ควักไปเมื่อกี้สี่นะคะ แถวนี้ก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นสามสี่ห้า อ่ะแล้วก็พลิกกลับชึบ โซ่สอง อ่ะควักไปหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก ชึบกลับด้านค่ะ แล้วก็โซ่สองเหมือนเดิมเลย แล้วก็ควักไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ ได้เชฟที่เป็นตัวข้างล่างของหัวใจแล้วนะคะ แบบที่มีแหลมๆปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วข้างบนเนี่ยมันจะเป็นโค้งๆใช่ไหมคะ เป็นโค้งๆสองโค้ง เราก็พอเรากลับด้านมาแล้วเราจะพันไหมค่ะ เราจะไปทำโค้งข้างบนแล้วนะคะ พันไหมไปที่เข็มอย่างนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็นับไปหนึ่งสองพักลงไปที่ช่องที่สองอย่างนี้ค่ะ ชึบขึ้นมา แล้วค่อยๆปล่อย ทีละสองชึบ ทีละสองห่วงชึบอย่างนี้ค่ะต่อไปเราเราก็ยังจะแทงไปในรูเดิมรูนี้อยู่นะคะรูที่สองนี้พันไหมค่ะแล้วก็แทงลงไปที่รูนี้รูเดิมเลยคว้าขึ้นมาแล้วก็ปล่อยทีละสอง นี่แทงลงไปในรูเดิมอีก ชึบคว้าขึ้นมาปล่อยทีละสอง ทำห้าอันนะคะอันนี้สามละหนึ่งสองสาม เหลือสองอันพันแทงลงไป ปล่อยทีละสองชึบ พันไหมแทงลงไป ปล่อยขึ้นมาทีละสองชึบพอครบห้าอันปุ๊บเราก็นับไปสองช่องนะคะหนึ่งสองแทงลงไปนะคะแล้วก็ ควักไหมขึ้นมา อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะพันไหมนะคะที่เข็มอย่างนี้ แล้วก็นับไปหนึ่งสอง เราจะแทงลงไปที่สองเนี่ยนะคะแล้วก็ ปล่อยทีละสองอย่างนี้ค่ะ ทำห้าอันนะคะแทงลงไปในรูเดิม สองมีพันไหมแทงลงไป ขึ้นมาชึบชึบสามพันไหมแทงลงไป สี่พันไหมแทงลงไป ห้าโอเคครบห้าแล้วเราก็จะจบจากการควักลงไปนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาที่ช่องสุดท้ายค่ะนี่ก็จะได้เชฟหัวใจแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะขอถักเก็บขอบข้างนอกนี่เพื่อให้แบบหัวใจมันดูเป็นทรงคมชัดขึ้นนะคะโดยการพอเรามาถึงช่องสุดท้ายตรงนี้เสร็จแล้วเราก็โซ่สองค่ะชึบชึบแล้วก็ถักเก็บไปรอบขอบหัวใจนี่ แทงลงไปควัก ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆจน ครบรอบหัวใจค่ะ อ่ะพอเรามาถึงมุมตรงนี้ที่เราเริ่มขึ้นห่วงไว้นะคะมันก็จะมีปลายไหมที่ยื่นออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาถักเก็บเพื่อซ่อนปลายไหมตรงนี้กันนะคะให้มันเข้าไปอยู่ในหัวใจดวงน้อยๆของเรานะคะในการที่เราเริ่มจากแทงลงไปที่รูที่ปลายยอดเนี่ยนะคะเราจับไหมไว้ฝั่งนี้แทงลงไปควักไหมขึ้นมาชึบนี่ หนึ่งแทงลงไปในรูเดิมอีกเราจะทำสามอันนะคะ สอง แล้วก็สามอย่างนี้นะคะถักสามอันเพื่อให้มันทำเป็นมุมนะคะนี่เห็นไหมคะไหมมันจะเข้าไปอยู่ข้างในซ่อนเริ่มซ่อนเข้าไปแล้วนะคะแล้วเราก็ถักไปเรื่อยๆโดยที่ให้ไหมเนี้ยมันอยู่ ข้างในระหว่างที่เราถักค่ะ มันก็จะเป็นการซ่อนไหมเข้าไปไว้ในห้องหัวใจของเรานะคะ <laughs> นี่ มันก็จะหายเข้าไปอยู่ในดวงใจแล้วนะคะ หายเข้าไปแล้ว นี่ ก็ถักไปเรื่อยๆให้ครบรอบเลยค่ะ เหมือนเดิมเรื่อยๆจนถึงช่วงหักโค้ง เราจะเพิ่มโดยการถักเข้าไปซ้ำลงไปในรูเดิมอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มห่วงให้มันขยายตามเชฟความโค้งอะค่ะของหัวใจนะคะเพิ่มไปแค่หนึ่งอันค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ถักไปปกตินี่แล้วก็โค้งไปตามเชฟมัน พอมาถึงตรงนี้นะคะแนนจะควักไหมขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ค่ะหนึ่งอัน แล้วก็แทงลงไปตรงนี้ ควักขึ้นมาตรงนี้อีกหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนขาขึ้นก็เหมือนกันค่ะ แทงเข้าไป ควักขึ้นมาตรงๆนี้เลย เป็นสามอันตรงนี้นะคะ เพื่อให้แบบมันเน้นตรงมุมตรงนี้ให้มันชัดขึ้นนะคะ อ่าแล้วที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ควักขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยคล้องไหมเข้าไปอย่างนี้ ควักขึ้นมาคล้องไหมเข้าไปอย่างนี้อ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะ ตรงมุมโค้งฝั่งนี้ก็ต้องเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ แทงเข้าไปในรูเดิมอย่างนี้แหละค่ะ เพิ่มมาหนึ่งอัน โอเค ที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมเลย ธรรมดา พอถึงตรงสุดตรงทางนี้แล้ว มันก็จะถึงที่เราขึ้นโซ่สองไปตอนแรกนะคะ แล้วก็ควักเข้าไป แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรมาตัดไป แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา ชึบ นี่ ขอซ่อนไหมไปข้างหลังหน่อยจากการควักไหมไปข้างหลังนี้นะคะ ชึบ เพราะว่าเวลาเราเอาไปเย็บติดกับเสื้อของเราเนี่ย มันจะได้เย็บไหมซ่อนไปข้างหลังด้วยอะค่ะ ได้แล้วหัวใจดวงน้อยๆของเรา ถักอย่างนี้หลายๆอันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตกแต่งเสื้อตัวเก่าของเราให้เข้ากับเทศกาลแห่งความรักกัน พอเราถักหัวใจเสร็จแล้ว เราก็เอามาวางตามตำแหน่งบนเสื้อคร่าวๆดูนะคะ ว่าเราอยากวางตรงจุดไหนบ้าง แล้วเราก็ไปเย็บติดเสื้อกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างไม่ยากใช่ไหม ทุกคนก็ลองไปทำกันดูนะ แล้วก็ไปตกแต่งเสื้อกระเป๋าหรืออะไรก็ได้นะ ที่เราอยากจะใส่ใจลงไป เอาหัวใจไปแปะเลย <laughs> ก็วันวาเลนไทน์นี้นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองกันเยอะๆนะคะ